สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูไก Entertain ก็จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหอมดับกลิ่นในรถนะครับ ซึ่งวิธีทำนั้นง่ายมากนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราจะซื้อน้ำหอมมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากประหยัดนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวิธีนะครับ โดยใช้ น้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราซื้อมาซักผ้านะครับนำมาบูรณาการนะครับทำเป็นน้ำหอมดับกลิ่นในรถนะครับ ซึ่ง ใช้งานได้ผลนะครับ นะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ เรามีขวดอยู่1ขวดนะครับ จากนั้นเราก็เอามาตัดนะครับ เราได้แล้วนะครับ เพื่อให้ ความมั่นคงนิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะเอาผ้าเทปกาวนะครับ ติดนะครับ นิดนึงนะครับ นี่เป็น วิธีการทำนะครับ น้ำหอมดับกลิ่นในรถยนต์นะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้ว วิธีต่อไปนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ซึ่งผมได้ ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสาธิตให้ดูนะครับ เจาะรูเลยครับ เจาะรูเจาะพอประมาณนะครับ อยากได้ กี่ช่องก็เจาะเอานะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำหอมได้ระบายออกมานะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเจาะรูนะครับ ต่อไปมาถึงวิธีสำคัญนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็แล้วแต่นะครับว่าท่านจะชื่นชอบยี่ห้อไหนนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เทน้ำหอมลงในขวดพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่ครับ ก็จะได้น้ำหอมมาแล้วครับ นะครับ เราได้น้ำหอมมาแล้วนะครับ อ๋อตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับน้ำหอมนะครับ ปรับผ้านุ่มนี้นะครับก็จะไปดับกลิ่นในรถเรานะครับอ่ะมาดูต่อขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ มาต่อกันเลยครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไว้ตรงจุดไหนของรถนะครับ สำหรับผมนะครับผมก็จะสาธิตเอาตั้งไว้ข้างหน้านะครับตั้งไว้ข้างหน้าตรงเนี้ยนะครับ ตั้งไว้นะครับ นี่นะครับเท่านี้เองนะครับเท่านี้เองนะครับ น้ำหอมนะครับ ปรับผ้านุ่มนะครับก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับก็จะระเหยแล้วก็สามารถดับกลิ่นในรถของเราได้นะครับซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่จะสามารถ ทำให้ทุกท่านนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการประหยัดในการใช้เงินนะครับ ครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับ กับผมนะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้า จะมานำเสนอวิธี หลากหลายนะครับให้กับแฟนคลับ FC ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ได้ชมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาและกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับต้อง ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ที่เข้ารับมาติดตามนะครับสำหรับครูไก Entertain นะครับก็ขอสวัสดีครับ